นี่คือปล่องภูเขาไฟนะเนี่ย
मैंने चाहा था किसी को मेरा
แต่ถ้าขึ้นไปตอนนี้ก็เข่าทรุดเลย ที่เคยขึ้น โอ้โห
อืม
แบบ ที่ทำการปล่องภูเขาไฟ อันนี้ขึ้นภูเขาเขากระโดงนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้มาเจออาจารย์ยโสธรานะคะ อาจารย์ยโสธราจะพาทุกท่านมาเที่ยวเขากระโดงนะคะ ทางขึ้นเขากระโดงนะคะ ไปที่ปล่องภูเขาไฟ
น้ำไม่ท่วมเลย
เอ่อ ถ้ามีบ้านอยู่ข้างบนนี้ก็ไม่ต้องกลัว
ถึงแล้ว
<coughs> ตรงนี้ what is this? Or toilet? Yeah, toilet. นี่ปล่องภูเขาไฟ you know เราจะไปเดินดูปล่องภูเขาไฟก่อนบอฮะ หรือว่าไปข้างบนก่อน
เจ ขอบคุณครับ
แล้วก็ใครข้างบนแล้วก็มาจอดตรงนี้แล้วก็นั่นนะ <coughs> ท่านทูลกระหม่อมหญิงท่านก็เสด็จมานะ อยู่ข้างบนแล้วก็มาที่นี่ด้วย ท่านทำรายการของท่านน่ะ ที่ลง ติ๊กต็อก ลงอะไรเนี่ย
อ่า
เออ เนี่ยก็มาที่นี่ ท่านก็มาส่งรีวิวส่งอะไร
นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นป่ามาก่อนเนาะ
หืม
มันเป็นป่ามาก่อน
ใช่วนอุทยานก็ต้องเป็นป่า ทางขึ้นทางลง <coughs> อันนี้อันนี้ไง อันนี้ทางลง ใช้เกียร์ต่ำ เขาน่าจะไม่ให้ใช้ทางร่วมกันหรอกมั้งเพราะทางขึ้นก็ขึ้นไปเลยทางลงก็ลงไปเลย อันนี้เราขึ้นภูเขานะคะท่านผู้ชม ใช่อย่างรถของอาจารย์นี่สบายบือค่ะ การขึ้นเขานี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะรถนี้สร้างมาเพื่อขึ้นเขาเลย โอ้รอบเมืองเลยนะนี่ เห็นแต่ว่าภูเขาลูกเล็กๆอย่างนี้เอาเข้าจริงๆใหญ่จนเนาะ
ใช่
ขี่ต้องเป็นกิโลกิโลได้เหมือนกัน แต่ลูกตาเราบอกว่าเขาเล็กนิดเดียว พอขึ้นมาจริงๆดูอะรอบเขาอะ <coughs>
โห ใช่ แต่ฝรั่งมาดู โอ้โหย วิวยังสวย
เคยมาไหมเอ่ย
เนาะ
เคยมาไหมเอ่ย
วิววิววิวสวยมาก
อ่าขอให้พี่โชคดีนะพาหนูมาเที่ยวอ่ะ มันจะได้ว่าโอ้ยขอบคุณพี่สุริโยนะที่พาผมมาดูโน่นดูนี่ วันนี้ดีกว่าเนาะ รถเราจะได้ไม่ต้องร้อนนะ โอเคอย่าลืมโทรศัพท์นะลูก หนูจะต้องถ่ายภาพ